ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิพิธามาเยอะ อยู่อนุบาลสามทับสองค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะหนูหนูชื่อนางหญิงนิสาวรัตน์อยู่อานุบัน
หนึ่ง
มุกลามาค่ะ
อยู่อนุบาลหนึ่งนี้อยู่อนุบาลหนึ่ง
โรงเรียนอะไรคะพี่พิชา
ลูก
โรงเรียนกงกลางน้ำค่ะ
พี่
โรงเรียนกงกลางน้ำ
อ่าพี่พิชาร้องค่ะ
อันนี้นิสาวลา
อ่านิสาวราร้องค่ะ
พี่พิชาอยู่นี่
นิสาวราพร้อมหรือยังคะ
อ้าว
พร้อมแล้วค่ะ
ที่ใช้ได้นี้สีนี้
พร้อมแล้วก็เล่นเลยค่ะ
เจ้านี้เหรอ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกามะละกามะละกาก้อยก้อยก้อยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะต้องหุ่นยิงปุ้งมันจะโดน
ใช้ได้
เอ้า นิสาวรายังไม่ขอบคุณเลย
กับหนู
สี่โล